นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง หลักการพื้นฐานกฎแห่งแรงดึงดูด ทุกท่านในที่นี้คงคุ้นเคยกับคำว่ากฎแห่งแรงดึงดูดใช่ไหมคะ หลายท่านทราบว่า กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นได้รับความนิยมกันมาก สามารถดึงดูดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณเกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูด ก่อนอื่นมาติดตามกันนะคะว่า กฎแห่งแรงดึงดูดตามความหมายทางวิทยาศาสตร์หมายความว่าอะไร กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นกฎพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่ได้อธิบายถึงแรงดึงดูดระหว่างวัตถุที่มีมวลโดยมีหลักการสำคัญดังนี้ 1. แรงดึงดูดเป็นแรงที่วัตถุสองชิ้นที่มีมวลดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยแรงดึงดูดจะมีทิศทางเข้าหากัน แรงดึงดูดจะมีขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้าม แรงดึงดูดนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าวัตถุจะห่างกันเท่าไหร่ 2. ขนาดของแรงดึงดูดขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ มวลของวัตถุทั้งสองชิ้น ยิ่งมวลมาก แรงดึงดูดก็ยิ่งมากตาม ระยะห่างระหว่างวัตถุ ยิ่งอยู่ใกล้กัน แรงดึงดูดยิ่งมาก นี่คือหลักสากลของทางฟิสิกส์นะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับการทำงานของกฎข้อนี้ ตัวอย่างเช่น การทำงานในชีวิตประจำวัน เช่น แรงดึงดูดของโลกทำให้วัตถุตกลงสู่พื้น แรงดึงดูดระหว่างโลกและดวงจันทร์ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง แรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นต้นนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดแบบนี้ถูกค้นพบโดยเซอร์ไอแซค นิวตัน และเป็นหนึ่งในกฎพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุในจักรวาล ถ้าตามความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณ กฎแห่งแรงดึงดูดหรือที่รู้จักกันว่า Law of Attraction ก็ได้นำพื้นฐานมาจากกฎของแรงดึงดูดทางฟิสิกส์นั่นเองนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดทางด้านจิตวิญญาณ เป็นแนวคิดที่เชื่อว่า พลังงานความคิดและความรู้สึกของเรา สามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตได้ มาอธิบายหลักการพื้นฐานได้ดังนี้ 1. พลังแห่งความคิด ความคิดมีพลังงานที่สามารถส่งผลต่อความเป็นจริงในชีวิตเราได้ สิ่งที่เราคิดและให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง มีแนวโน้มที่จะปรากฏในชีวิตจริง คุณภาพของความคิดส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิต 2. หลักการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งในจักรวาลมีการสั่นสะเทือนของพลังงาน อารมณ์และความรู้สึกของเรามีความถี่ของการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน ความรู้สึกในแง่บวกมีคลื่นความถี่สูง ส่วนความรู้สึกในแง่ลบมีคลื่นความถี่ต่ำ 3. กระบวนการดึงดูด เราดึงดูดสิ่งที่มีความถี่คลื่นพลังงานเดียวกันกับที่เราส่งออกไป ความคิดและความรู้สึกที่เราส่งออกไป จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกัน นี่คือกฎหลักของกฎแห่งแรงดึงดูด หรือที่รู้จักกันว่ากฎแห่งจักรวาลอีกชื่อหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการนำไปใช้ เราสามารถนำกฎแห่งแรงดึงดูดไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาติดตามกันนะคะ วิธีที่ 1 การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดสิ่งที่ต้องการอย่างเฉพาะเจาะจง เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ สร้างภาพในใจถึงการบรรลุเป้าหมายนั้น 2. การจินตนาการเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการมองเห็นตัวเองในสถานการณ์ที่ต้องการ รู้สึกถึงอารมณ์ ความรู้สึกเมื่อได้รับสิ่งที่ปรารถนา ทำการจินตนาการอย่างสม่ำเสมอ 3. การแสดงความกตัญญู รู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน แสดงความกตัญญูล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่กำลังจะได้รับ การรักษาทัศนคติให้เป็นเชิงบวกตลอด 4. การลงมือทำ ขอให้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ และที่สำคัญ ขอให้ติดตามแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ข้อควรระวังหรืออุปสรรคของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนี้นะคะ หลายท่านอาจทำแล้วไม่ได้ผลมาจากสาเหตุดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ขอให้หลีกเลี่ยงความคิดเชิงลบ ระวังความกลัวและความกังวล ไม่ควรจดจ่อกับปัญหามากเกินไป ขอให้เปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวก 2. ขอให้มีความอดทนและมีความเชื่อมั่น การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา จงเชื่อมั่นในกระบวนการ และไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรค 3. การรักษาสมดุล การผสมผสานระหว่างความเชื่อกับการลงมือทำ ไม่หมกมุ่นกับการคิดจนลืมลงมือปฏิบัติธรรมจริงๆ ขอให้ยอมรับว่าบางครั้งอาจไม่ได้ทุกสิ่งตามที่ต้องการ กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองที่ต้องใช้ร่วมกับการลงมือทำอย่างจริงจัง ความเชื่อมั่นที่สูง ความอดทนที่ยาวนานพอเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในชีวิตของเราให้เกิดขึ้น และเป็นจริงได้ นิกกี้ Powerful Mind หวังว่าหัวข้อในตอนนี้ เกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูด สามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้การใช้กฎนี้ได้ผลและเป็นจริงขึ้นมาตามที่ท่านปรารถนา ถ้าทุกท่านชอบกฎแห่งแรงดึงดูดตอนนี้ ขอให้พิมพ์หมายเลข1ในคอมเมนต์ได้นะคะ หรือท่านใดต้องการให้อธิบายหรือขยายความกฎแห่งแรงดึงดูด หัวข้ออื่นๆ สามารถเขียนในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง นิกกี้ Powerful Mind แล้วพบกันในตอนต่อไป Have a powerful mind สวัสดีค่ะ